วันนี้พามาชมจ๋อปั่นจักรยานกันนะคุณโยมนะ <laughs> น่ารักคุณโยมวันนี้ปั่นจักรยานคันสีเหลือง
อ่ะ
และก็กินแซ่บๆคุณโยม
อืม อ่ะเร็วมา นี่ขึ้น อ่าขึ้น นั่งให้ดี นั่งให้ดีเออสองมือดิ ไม่นั่งสองมือ ไม่จับสองมือเว้ย เออ ไหวไหม จ๋อซิ่งคุณโยมวันนี้จ๋อซิ่ง เฮ้ยจ๋อซิ่ง ไหน เอ้ยนั่งรถเท่ๆเว้ย วันนี้ได้ขึ้นรถกินด้วย ได้ขึ้นรถกินด้วยนะคุณโยมนะ เออ ยังไง อร่อยไหม วันนี้ขึ้นรถ กิน <laughs> วันนี้นั่งรถคุณโยมนั่งรถเท่ๆ <laughs> ไอ้อ้วน ไอ้อ้วนนั่งรถกินเว้ย เฮ้ยอ้วนกูนี่ อร่อยไหม อร่อยไหมครับ ไม่ตอบอ่ะเอ้ยอ้วนเอ้ย อืมอ้วนกู อ๋อ อร่อยไหม วันนี้ตะอ้วนกินแซ่บๆคุณโยม เคี้ยวดีๆเคี้ยวให้หมดก่อนค่อยอ่านใหม่ เอ้ยอ้วนกู ฮ่าฮ่าวันนี้เท่ๆคุณโยม <laughs> อ้วนเอ้ย วันนี้ขึ้นจักรยานนะคุณโยมนะ ลิ้น ไม่ต้องเอามือจับหรอก อืมลิ้นเลียพอแล้ว ลิ้นแตะมันก็ขึ้นมาแล้ว ต้องใช้มือนะ พอป้อน <laughs> ตาอ้วนของเราเนี่ย <laughs> ลิงอ้วน อรุณสวัสดิ์ยามเช้าๆวันนี้วันพระขึ้นสิบห้าค่ำเดือนห้าคนโยม นะตาอ้วนนะขึ้น มานั่งจักรยาน อ้วนไม่ได้จับฉลากเนาะถ้าอ้วนจับฉลากจะได้เยอะกว่านี้นะเนี่ยอ้วนไม่ได้จับฉลากเว้ย อ๋อ <laughs> ตาอ้วน ตาอ้วนกินแซ่บๆคนโยม อืม แซ่บๆแม่แม่ เอฟ ซี มีใครมาหาไหมเนาะ ฮะ สงกรานต์ใครผ่านมาก็ แวะมาเล่นกับตาอ้วนได้นะคุณโยมนะ ไม่ต้องจับมือพ่อหรอกลูกโอ้ย กัดดีๆกินดีๆอย่าให้ฟันถูกนิ้วพ่อ <laughs> ตาอ้วนคุณโยม ตาอ้วน สุดหล่อของเรา โอ้โห นั่งโคตรเท่อะ เฮ้ย